สวัสดีตอนเช้านะคะ <coughs> เสียงแหบ ก็คือเมื่อวานหลับไปตั้งแต่ห้าโมงนะคะ ไม่คิดว่าจะหลับยาวขนาดนี้ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะ หลับยาวมาก โอ้ my god ยังไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่เมื่อวาน เดี๋ยววันนี้ก็ ตื่นสายแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องล้างหน้าแปรงฟันไปแล้ว ตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทาครีมก่อนไปลาวกัน ตอนนี้เราก็จะ ทาครีมและแต่งหน้ากันแบบ high speed internet นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่การแต่งหน้าไปลาวของเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บของกัน แล้วก็จะไปลาวแล้ว แล้วก็เดินอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อจะไปลาว อันนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เรากำลังรีบ จ้ำ ขึ้นไปบนวอร์ดกัน อันนี้เราก็ถึงวอร์ดแล้วค่ะ พี่บอมไปไหน
พิมพ์ใจ Channel มาอีกแล้ว เออถ่ายวิดีโออยู่
นี่เราก็มาถึงแล้วนะ เขาน่าจะอยู่พิเศษกันแล้วไหมคะพี่บอม
พิมพ์ใจ Channel มาสายค่ะอันนี้คือยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ เราก็ถ่ายทำอยู่
ที่อยู่เวร
อันนี้ก็เป็นทีมอื่นนะ ส่วนทีมเราอยู่สายซีนี่เอง
สิบเจ็ดอาเขียนออเดอร์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ใจปรับให้ พี่บอม เดี๋ยวเราวีนเป็น พี เอส วี แล้วก็เช้าๆเราก็มาทำแผลกัน
เสียงพิมพ์ใจเป็นเป็ดเลย
มันเป็ดเลยเหรอ
เออ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
ว่าพิมพ์ใจ
ที่จริง ดำไม่ใช่ดำแบบดำเลย มันไม่ใช่ดำแบบเป็นช้ำๆๆของมันเดิมเตียงเรื่องขอบออก
สามศูนย์สาม แล้วเราก็มาลอกแลบกัน ไปวอร์ดพิเศษกันต่อนะคะ กล้องกล้องจะสั่นๆนิดนึงขอโทษด้วย ไม่ได้ เออไม่ได้ออเดอร์เพิ่มเพราะว่า ไม่ไม่รู้จะออเดอร์อะไร แล้วก็มาลาวถึงเตียงสุดท้ายแล้วนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปทำเนาะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน ดูอาการสักวันหนึ่ง
ไป ลาว แล้วก็ลาวพิเศษกันเสร็จแล้ว เราจะเอาชาร์จไปเก็บกันนะคะ ใจไม่ได้ตั้งใจ ฟรีข้าวฟรี โอ้ยโจ๊ก วันนี้อยากกินโจ๊กพอดีเลย
อันนี้ก็แทงเป็น
น่ากินมากจริงจัง
เก้าปีเขาตอนนี้
อันนี้เราก็ conference กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำ ward work ให้เสร็จ นี่คือชาว ortho
อันนี้คืออะไร เอา footage เหรอ
เจอกัน
เออเสียง บี ที
ที่เอ็มรี เดี๋ยวเราก็จะไปทำ ward work ให้เสร็จ แล้วก็ถ้าเกิดทำเสร็จไว้ก็จะไป โอ พี ดี ตรวจคนไข้กันนะคะ ผู้ป่วยนอก ตรวจผู้ป่วยนอก
เฮ้ย ตลก
แล้วก็วันนี้เรามีเรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์บัดดี้ด้วยนะคะ ตอนบ่าย ถ่ายมุมบนให้ อันนี้เราชาว intern หนึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น
ไปทำ ward work นะคะ
ไป ward work ก็คือทำงานบนวอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปทำเอกสาร discharge หรือว่าส่งใบปรึกษาแผนกอื่นๆให้เสร็จเรียบร้อย
เขียนใบรับรองแพทย์
ใช่ใช่
แจกลายเซ็น
ถูกต้องนะคะ
อ้วนอ้วน
กระจกฝ้าจุง
อ้วนมากเลย
เอายืนเอียงข้างเลยจะได้ไม่อ้วน
ยืนตรงไหนก็อ้วนเพราะว่าฉันอ้วน
ฉันก็จะตัวเท่าเธอ
น่ารักจังไอเร็ว
Let's go ทำงานที่เรารักนะคะ ร่วง ตอนนี้เราก็เคลียร์งานบนวอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปตรวจผู้ป่วยนอกกัน วับไปเลย น้ำมืดจุง อันนี้เราก็มาถึงแผนกผู้ป่วยนอกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ห้องตรวจเต็มเราก็จะมาอยู่กับพี่กัน เราก็จะมาอยู่ตรวจกับพี่นะคะ คุณ เป็นอะไรมาล่ะคะ
แปด เก้า สิบอ่ะแล้วก็พัก แล้วก็สลับไปอีกข้างหนึ่งอ่ะทำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ยค่ะ นับเป็นหนึ่งเซตเนาะ ทำอย่างนี้สักเช้าสักห้าเซต เย็นอีกสัก เวันห้าเซตเย็นห้าเซตหมอขอวันละแค่สิบห้าเซตถ้าทำไหวเช้าสิบเย็นกับเช้าสิบเย็นสิบก็ได้ยี่สิบก็ได้
ตอนนี้เราก็ตรวจ โอ พี ดี กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินข้าวฟรีกัน กับพี่ฝ้าย
ของสิบโล
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ต้องกดสับตะไคร้น้องด้วยนะ มีข้าวฟรี
เย็นปะ
แล้วก็นี่คือ
ว่าจะออกกับบ้านอย่างเงี้ยอืม
อาหารฟรีของเรานะคะ อร่อยไหมคะ
เออหน้าฉันอ้วนอ่ะ
เอาเอาไกลๆไกลๆ
นั่นไงไกลๆก็หน้าอ้วนเหมือนเดิม
<laughs> แล้วก็เราก็เจอผู้ subscribe เราแล้วนะคะ
เร็วๆพูดเร็วพูดเร็วสับ
โอ้โหผู้
ขอ
สุดท้าย
สับคายเนี่ยเขินเลย
ขอบคุณน้องมากที่ subscribe พี่
ครับครับ
เราไปเรียนภาษาอังกฤษกัน
ไปค่ะ
Let's go
Let's go
เขาจะมีพลังงานเลย Is this
ตอนนี้เราก็เรียนภาษาอังกฤษกับบัดดี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กลับมานั่งพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็ไปลาวเย็นกันนะคะ แล้วก็สำหรับสายอื่นๆก็จะมีรับเคสด้วยใช่ไหมคะ พี่แพรวคะ
อะไรนะคะ
สายพี่แพรววันนี้รับกี่เคสคะ
รับสี่เคส
เบาๆชิวๆ
รับถึงตีสองก็ยังได้
เอ้
เพราะว่าเราอยู่เวร
ย คนอยู่เวรนะคะ ส่วนคนนี้ไม่ได้อยู่เวรนะคะ
ให้อยู่เวร รับสองเคส
เออ เราอะไม่ต้องพูดเลย เราเลิกตั้งแต่บ่ายสองนี่เมื่อวานอะ
เฮ้ย
บ่ายสองครึ่งอะเลิก
ฉันเลิก
เกินไป เกินไป
อยู่ศูนย์ปะ
เลิกเกือบทุ่มเลยเหรอ จริงไหม
มันก็จะแรก
ไม่เกือบหรอก ฉันเวอร์ประมาณหกโมง
ระหว่างนั่งรอนะคะ แล้วก็ อันนี้คือไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ เราก็จะกินขนมกัน
เซนเซอร์ครับพี่
อันนี้น้องปีห้าของเราของสายเรานะคะ ชื่ออะไรบ้างเอ่ย
ชื่อเราเอชื่อเอฟครับ
ชื่อเอฟ ชื่อน้องเอฟกับน้องนิ้งนะคะ เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้เข้ามาวนอยู่ออโถรู้สึกเป็นไง
อ่า
งานหนักไหม
พี่ พี่ดีงามมากครับ
นี่คือ
คนไหนคนไหน
พี่พี่ educate มากครับ
ถ้าเกิดไม่ไม่ทำคลิปเอาลง YouTube นี้จะพูดอย่างนี้ไหม
ก็พูดอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ
อ
ยังไงความจริงก็คือความจริง
ี
เมื่อในความจริงก็ความจริงมันออกมาจากใจอะครับ
อื้อหือน้ำตาจะไหลนะ นี่น้อง
อืมเขาเรียกว่าอยู่เป็นพี่
ไปค่ะ ลาวกัน ลาวรอบเย็นกับชาวซีสปายนะคะ
ตามเครื่องจี้มาด้วย <laughs> ผมว่าบีดแน่นอนได้เวลาบีดแล้ว
ตอนนี้เราก็ลาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้
ทำไมเราแล้วตะวันยังไม่ตกดินต้องรอตอนตกดินดิ เราจะได้รู้ว่าเราทำงานหนัก
เลิกก่อน เลิกก่อนสี่โมง
Please come and visit Mhor Pimjai on her channel.
And subscribe.
And yes, of course, subscribe too. Press the little button on the bottom. Okay?
Okay.
No, thank you.
Bye.
Bye.